กดแชร์กดอะไรเรียบร้อยก่อน
ใช้เสียงเลยปะ
เออ มันผมกดแล้วไม่ขึ้นอ่ะ Facebook เราอ่ะ เออยายาไลฟ์ลงไหนอ่ะ
ฮาดีกอตุนครับ
มันไม่ขึ้นอ่ะ แชร์ลงในปักรัฐมุสลิมปะ
แชร์ เสียงแชร์
หรือชุมชนเหรอ
แชร์เลยนะ
ไม่ใช่ชุมชน
เดี๋ยวกดให้ครับ
ผมยังไม่เจอ แชร์ลงในปักรัฐ เสียงชัดอยู่นะ
เสียงแจ๋วนะครับ
เสียงชัดแจ๋ว เผื่ออ่านคอมเมนต์ เผื่อมีใครมาเมนต์จะได้ตอบ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินาวะเมาลานาเราะซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลา อัลลอฮุมมะวัฟฟิกนาลิอิบาดิกะบิมาตุฮิบบุฮุวะตัรฎาฮุวะอัลฮิมนารุชดะวัสศอวาบยาร็อบบัลอาลามีนวะมาตอฟีกะอิลลาบิลลาห์ อะลัยกะตะวักกัลนาวะอิลัยกะอานับนาวะอิลัยกันมะซีร มาชาอัลลอฮ์อาจารย์อิดรีสนะครับอาจารย์อิดรีสจาก เชียงใหม่นี่ วะอะลัยกุมุสสลามนะครับอ่ะ ก็วันนี้นะครับผมฮะดีษกระตุ้นมาอาริฟนะครับในวิชาตัฟซีรนะครับหรือการอธิบายอัลกุรอานนะครับ อย่างที่เราผ่านมาแล้วเอ่อเก้าสิบกว่าอายะห์นะครับเก้าสิบกว่าอายะห์เนี่ยเรานับเป็นเท่าไหร่ กุรอานมี หกพัน หกพัน อายะห์นะเก้าสิบใน หกพัน ก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะอินชาอัลลอฮ์นะครับ การ เอ่อเรียนรู้กุรอานเนี่ยนะครับอุลามะบางท่านเนี่ยใช้เวลาทั้งชีวิตนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องรีบก็ได้นะครับพี่น้องสิบปียี่สิบปีจบก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราเราการสอนตัฟซีรเนี่ยเราเน้นไปที่สิ่งที่เราได้รับเนาะเราไม่ได้เน้นเรื่องจำนวนนะครับ อย่างที่เราบอกว่าอ่านกุรอานเนี่ยได้ผลบุญแน่นอนใช่ไหมเราได้เนี่ยหนึ่งอักษรเนี่ยเราได้สิบความดีนะก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็คือบาหนึ่งตัวซีนหนึ่งตัวซีนมีมนะไหมครับ ถ้าหากว่าเราเข้าใจความหมายด้วยได้เพิ่มอีก หากว่าเรา รู้ที่มาที่ไปด้วยได้เพิ่มอีกนะได้เพิ่มไปเรื่อยๆนะได้เพิ่มไปเรื่อยนี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับกุรอานกุรอานเนี่ยเป็นมุอญิซาตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะที่พระเจ้าเนี่ยพระราชทานมา มุอญิซาตเนี่ยพระเจ้าให้กับนบีทุกคนนะครับ เรื่องเล่าของกุรอานที่เราเรียนไปถึงเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของนบีมูซานะหรือโมเสสนบีมูซาเนี่ยอย่างที่เห็นว่า <coughs> มีมุอญิซาตเยอะนะตั้งแต่อะไรแล้วอ่ะตั้งแต่เอ่อเราเคยดูในหนังอ่ะ หนังก็ทำคล้ายๆกับความเข้าใจของมุสลิมนะ ผมตีไปว่าครึ่งหนึ่งอ่ะอ่าตรงกันนะครับก็คือไม้เท้าเป็นงู อ่าเสกอะไรได้อีกเสกทะเลแยกนะครับอ่า เอ่อมี การทดสอบต่างๆเนี่ยที่ลงมาให้กับเอ่อคนในอียิปต์ในยุคสมัยของนบีมูซานบีมูซาเนี่ยอยู่ในสมัยอียิปต์โบราณนะครับซึ่งคาดว่าเป็นยุคสมัยของรามเสสที่สองอยู่ใน New Kingdom เป็นกษัตริย์องค์ที่ประมาณราชวงศ์ประมาณยี่สิบสามนะยี่สิบสามขึ้นไปนะครับจนถึงนั่นแหละนะฮะราชวงศ์อียิปต์เนี่ยสิ้นสุดที่ที่ราชวงศ์ที่สามสิบนะครับเสร็จจากสามสิบก็สูญสิ้น กษัตริย์อียิปต์โบราณก็ไม่ใช่กษัตริย์แล้วหลังจากนั้นก็เป็นแค่ผู้ปกครองแทนที่ถูกส่งมาจากฝั่งของ ฝั่งของโรมันนะครับ บีมูซามีมุอญิซาตนะครับนะอันนี้เนี่ยตรงกันนะในในทัศนะความเห็นของ ชาวคริสเตียนนะครับนาซอรอเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าคนจะเป็นศาสดาเนี่ยจะต้องมี เอ่อจะต้องมีสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์นะสิ่งเป็นปาฏิหาริย์นะครับพระเจ้าจะให้แค่เฉพาะนะศาสดาเท่านั้น แต่อิสลามเนี่ยเราอธิบายเพิ่มเติมว่าปาฏิหาริย์ที่พระเจ้ามอบให้มาต้อง มีเป้าประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือการเผยแผ่ศาสนาไม่ใช่ทำเล่นๆอ่าไม่ใช่ว่าพระเจ้าให้สมมตินะสมมติพระเจ้าให้เอ่อนบีสามารถแหวกทะเลได้นบีมูซาก็แหวกเล่นเลยตีตีเล่นไปไปตีตรงอะไรแม่น้ำสโตงทีนึงไปตีแม่น้ำเจ้าพระยาทีนึงใช่ไหม ไปตี มหาสมุทรตรงนั้นทีนึงตรงนี้ทีนึงไม่ใช่นะครับไม่ได้ตีเล่นๆนะครับ <laughs> มุอญิซาตเนี่ย พระเจ้าอนุญาตให้ศาสดาเอามาใช้เนี่ย นะใช้แค่เฉพาะเพื่อช่วยเหลือในการเผยแผ่ศาสนาหรือเอาตัวรอดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้เล่นๆนะนบี หรือศาสดาคนหนึ่งของอิสลามเหมือนกันก็คือนบีสุไลมานหรือโซโลมอนนะครับตามการบันทึกเนี่ยโซโลมอนเนี่ยในในความเชื่อของชาวยิวไม่ใช่ศาสนาทูตอะไรเลยเป็นแค่กษัตริย์เฉยๆนะครับแต่อิสลามเนี่ยบอกว่าโซโลมอนหรือโซไลมานเนี่ยเป็นศาสนาทูตนะมีคัมภีร์มี การถูกสั่งใช้เผยแผ่ศาสนานะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่โซโลมอนทำนะอัลลอฮ์ให้นบีสุไลมานทำได้นะก็เพื่อนี่แหละนะเพื่อที่จะ ช่วยในการเผยแผ่คำสอนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ทีนี้เราเข้ามาถึงอายะของเราในอายะที่เก้าสิบห้านะ เก้าสิบสี่นะครับอ่าคุณมูบอกว่าให้นัดสอนวันนี้หนึ่งสองสามอายะนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة فتمن خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون เรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาทำการนะครับ พูดถึงอ่าที่เราผ่านไปตั้งสิบครั้งนะที่บอกว่าเป็นอะไรเป็นความโปรดปรานอัลเลาะห์ที่มอบให้สิบครั้งครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ทำการย้อนอ่าเหตุการณ์ที่พระองค์ยกภูเขาตูดขึ้นมาใช่ไหม อ่าแล้วก็สรุปง่ายๆนะคือยกภูเขามาถามว่าจะฟังไหมนะจะเชื่อฟังไหมนะถ้าไม่ไม่ฟังเนี่ยเดี๋ยวเอาภูเขาถล่มใส่พวกนี้โอ้ยอมแล้วยอมแล้วนะครับนะอันนี้คือเป็นเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์อะไรเต็มไปหมดเลย อัลเลาะห์ตะอาลาบอกยกภูเขาขึ้นมาแล้วขู่ก็แล้วนะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นชาวบันิอิสราเอลก็ไปสร้างรูปปั้นวัวมานะแล้วก็เอารูปปั้นวัวเป็นพระเจ้านะครับ นะ กุลบิสมายะมุรุกุมบิฮีอีมานุกุมเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะซึ่งมาทำลายอีหม่านของพวกพวกเขาเองนั่นแหละนะนะ ทีนี้อัลเลาะห์ตะอาลาขึ้นเรื่องใหม่ นะครับแต่ยังยึดโยงกับเรื่องเก่าอยู่ กุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดนะกุลเราจำภาษาอาหรับไว้ก็ได้เผื่อเราไปอ่านเจอนะครับกุลกอฟลามนะกุลนะครับนะในกุรอานเนี่ยถ้าหากว่ามีกุลขึ้นต้นในเนื้อเรื่องใดๆก็หมายถึงว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งใช้ให้นบีมุฮัมมัดพูดออกมา หรือให้นบีมุฮัมมัดเอาเรื่องนี้ไปคุยนะกับ ชาวยะฮูดีนะในยุคสมัยของนบีนะครับ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดคุยไปพูดให้พวกยะฮูดีฟังอิงกานัตละกุมุดดารุลอาคิเราะตุอินดัลลอฮ์นะหากว่าพวกเจ้านะเชื่อว่านะนะหมายถึงพวกยะฮูดีในสมัยนบีเนี่ยเชื่อว่าดารุลอาคิเราะห์ นะโลกโลกหน้านะซึ่งหมายถึงสวงสวรรค์เนี่ย อินดัลลอฮ์นะที่อยู่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือสวงสวรรค์ที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้เนี่ยคอลิซอตันมินดูนินนัสนะเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างเอาไว้ให้แก่พวกเจ้าเท่านั้น อ่าชาวยะฮูดีเนี่ยความเชื่อเนี่ย พอมาถึงนบีมุฮัมมัดชาวยะฮูดีเนี่ยความเชื่อของเขาเพี้ยนไปเยอะจนไปถึงขั้นว่า ถ้าหากว่าไม่ใช่ยิวแล้วไม่ได้เข้าสวรรค์ อ่าไม่ใช่ยะฮูดีเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับอยู่อยู่กลายเป็นประชากรชั้นล่างนะ อิหมัมได้เล่าต่อว่าเดี๋ยวผมอ่านตัฟซีรเลยมานะเมื่อเช้า อย่าลืมอิหมัมนัสซาฟีนะอิหมัมนัสซาฟีบอกว่า ไอ้ที่ว่าเกินเลยเนี่ยถึงขั้นว่า คนที่ไม่ใช่ยะฮูเนี่ยตายแล้วไม่เกิดใหม่นี่ ตายแล้วไม่เกิดใหม่คือตายแล้วดับศูนย์ไปเลยนะไม่มีการเกิดขึ้นมาคืนชีพมาไปรับอะไรนะครับก็คือตายแล้วก็ไปเลยนะอ่ะครูตวนนะท่อนนี้ครูตวนบอกตายแล้วไปเลย แต่สวงสวรรค์เนี่ยถูกเตรียมเอาไว้ให้กับชาวบานีอิสราเอลหรือชาวยะฮูดีหรือผู้ที่ศรัทธาหรือเชื่อมั่นในศาสนาของเขาเท่านั้นนี่ ใครที่ไม่ใช่ยะฮูดีไม่ได้เข้าสวรรค์นะ ฟะตะมันนะวุลเมาตะอินกุนตุมซอดิกีนนะถ้าหากว่าพวกเจ้าเชื่อแบบนั้นแล้วเราก็ฟะตะมันนะวุลเมาตา ทำไมถึงไม่อยากตายกันเล่านี่เราถามกลับ เพราะถ้าพวกเจ้าเชื่อว่าตายไปโลกหน้าเนี้ยนะ ได้เข้าสวรรค์แน่นอนอัลลอฮ์สร้างสวรรค์ไว้ให้ชาวยะฮูดีทำไมไม่อยากตายกันเล่าอยู่กันทำไมดุนยานานๆอ่ะเออขอให้ตายสิขอให้ตาย นะครูตวนบอกว่า แม้ว่าพวกเจ้าจะพูดจริงตามความหมายของพระเจ้าว่าแน่แท้สวรรค์นั้นเป็นของพวกเจ้านะ ถ้าผู้ใดที่สวรรค์เป็นของเขาเขาจะต้องเลือกเอาทางสวรรค์ความตายนั้นจักนำพาไปสู่สวรรค์พวกเจ้าก็จงอยากตายกันสินี่นี่คำนวณครูตวนนะครับนะพอตายแล้วจะได้เข้าสวรรค์ทำไมไม่อยากตายกัน วะไลยะตะมันนาฮูอะบะดันนะแต่ในความเป็นจริงแล้ว ไลยะตะมันนาฮูพวกเขานั้นไม่มีทางนะอัลเลาะห์ตะอาลาใช้ลันนะครับในภาษาอาหรับเนี่ยลันหากถูกนำหน้าคำกริยานะครับจะทำให้คำกริยานั้นลงท้ายด้วยกับฟัตทะหรือตัดนูน นะ หรือ อีกความหมายหนึ่งคือคำว่าลันนั้นเวลาเอามาเข้าในกริยาจะหมายถึงไม่มีวันนะ ขอยกตัวอย่างอาจารย์ธมิตรสมัยเรียนนะครับอาจารย์ธมิตรก็มี เพื่อนเพื่อนผู้หญิงในห้องอ่ะอนาถ ถ้าผู้หญิงคนเนี้ยบอกแกว่าลันโอฮิบบุกนะฉันไม่มีวันรักแก อ่า จีบให้ตายก็ไม่ติดอาจารย์บอกนะ พวกเราก็ขำมาว่าจีบให้ตายก็ไม่ติดแต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าลาอุฮิบบุกนะฉันไม่รักเจ้าฉันไม่รักเธอนะอ่าอาจารย์มิตรบอกว่าพยายามต่อไปเดี๋ยวติดแน่นี่ เพราะฉะนั้นเราเรามีความต่างระหว่าง ไม่มีวันรักกับไม่รักนี่ถ้าไม่รักนี่คือ มีโอกาสอยู่อ่าตื้อเข้าไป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 อาจจะติดนะครับแต่ถ้าไม่มีวันใช้คำว่าลันปุ๊บเนี่ย ไม่มีวันนะเขาเรียกปฏิเสธถึงยาวถึงอนาคตเลยไม่มีวันนะ อัลเลาะห์ตะอาลาจึงใช้คำนี้ลันไลยะตะมันนาฮูอะบะดัน นะ มุฮัมมัดฉันจะบอกให้นะ ชาวยะฮูดีเนี่ยไม่มี ไม่มีวันนะที่จะหวังที่จะตายเด็ดขาด นะ บีมากอดดามัตไอดีฮิมเนื่องมาจากว่า สาเหตุที่พวกนี้ไม่อยากตายเนี่ยบีมากอดดามัตไอดีฮิมเพราะพวกนี้เนี่ยทำความผิดกับอัลเลาะห์ไว้เยอะ ทำไมทำกันเยอะกอดดามัตไอดีฮิมที่ทำไว้เยอะคืออะไรจ๊ะก่อนหน้านี้เต็มไปหมดเลยใช่ไหม จากที่อะไรอัลเลาะห์พานบีมูซาข้ามทะเลไปนะครับโอ้โหอัลเลาะห์ช่วยเหลือนั่นช่วยเหลือนี่พอไปถึงเวลาจริงเออไปเอาวัวมาบูชานะครับมาบอกว่าเราวัวนี่มันรู้สึกว่า ได้ได้เห็นเนื้อเห็นหนังเห็นเป็นตัวเป็นตนเห็นเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยนะมาบูชาวัวนี่ เนี่ยทำผิดไว้แบบเนี้ยนะแล้วเขาคงไม่อยากตายกันหรอกพวกเนี้ยนะแต่ว่าพวกนี้ที่พูดอัลเลาะห์พูดถึงเป็นไงปัจจุบันก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นะไม่มียะฮูดีคนไหนในยุคสมัยนบีมูฮัมมัดหรือสมัยนบีมูซาที่ไปทำผิดตรงนั้นน่ะมีชีวิตถึงตอนนี้แล้วนะ บิมากอดดามัตไอดีฮิมนะตามที่เขานั้นได้กระทำไว้ก่อนหน้านะพวกนี้ไม่อยากตายหรอกเพราะว่าทำกับอัลเลาะห์ไว้เยอะนะวัลลอฮุอาลีมุมบิซซอลิมีนนะและอัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ร่วงรู้นะว่าใครเป็นผู้ที่ละเมิดนะใครเป็นผู้ที่ปฏิบัติผิด ครูตวนบอกว่า นะพวกนั้นน่ะไม่อยากจะตายเสมอไปหรอกเพราะว่าพวกเขานั้นได้เคยทำความชั่วไว้ก่อนแล้วเช่นไม่ยอมเชื่อฟังนบีนะซึ่งเป็นการขัดแย้งคำสั่งในคัมภีร์เตารอต และอัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงรอบรู้ถึงพฤติกรรม หรือพฤติการของพวกผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและพระองค์ก็จะทรงตอบแทนนรกแก่พวกเขาเหล่านั้นนะครับ อัลเลาะห์ตะอาลาอธิบายเพิ่มเติมอีก วะละตะจิดันนะฮุมนะโอ้มูฮัมหมัดเอ๋ยนะ เจ้านั้นจะพบว่านะ พวกเขาเนี่ยอะฮรอซอนนาซิอะลัลฮายาตนะเป็น เป็นคนที่รักในการมีชีวิตอยู่มากกว่ามนุษย์คนอื่นๆนะ มูฮัมหมัดเจ้าจะพบว่าชาวยะฮูดีเนี่ยเป็นคนที่รักในการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยามากกว่าคนอื่นๆ วามิอาวามินัลลซีนะอัชรกูมากกว่าคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์อีกนะคนที่ไม่เชื่อในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับชาวยะฮูดีเนี่ยชาวยะฮูดีเนี่ยรักที่จะมีชีวิตอยู่และรังเกียจความตายมากกว่าอีก นะ ยะวัดดุอะฮัดุฮุมลายุอัมรุอัลฟะซะนะ บางคนเนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่สักพันปีนะเราจะเคยได้ยินใช่ไหมสมัยก่อนเวลาเขาอวยพรให้กษัตริย์อะนะครับสมัยก่อนนู่นนะครับเขาจะอวยพรให้มีหมื่นปีหมื่นหมื่นปีมีใครอยู่ถึงสักร้อยห้าสิบไหมเอาร้อยห้าสิบพอนะ เราจะเคยได้ยินในในหนังกำลังภายในใช่ไหมครับขอเอาขอทรงอายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปีอันนี้น่าจะเก่าแล้วนะไม่รู้กำลังภายในปัจจุบันเขามีฉากนี้หรือเปล่าสมัยผมดูสมัยก่อนอะมีปะ
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันจริงเหรอ สมัยเป่าบุญจิ้นสมัยแบบ เอ่อถ้าถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับในวังก็จะมีชื่ออะไรนะ อุ้ยเสี่ยวป้อเพราะอุ้ยเสี่ยวป้อเขาเป็นแบบอยู่ในวังเยอะเนี่ยนะผมดูอุ้ยเสี่ยวป้อนั่นแหละอุ้ยเสี่ยวป้อก็จะมีฉากแบบว่า ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปีให้มีอายุเป็นหมื่นปีผมถามจริงว่า มีกษัตริย์คนไหนในโลกนะครับที่อายุ ถึงหมื่นปีบ้างนะเห็นไหม อยากจะมีอายุยืนนะครับแต่ไปถึงเวลาจริงนะครับร่างกายเราอ่ะยิ่งคนที่ผ่านเลขสามสิบไปแล้วจะรู้ว่าโอ้โห มันไม่มีทางถึงหมื่นหรอกเอาให้พ้นห้าสิบให้ได้ก่อน เอาให้ห้าสิบ เดินให้แข็งแรงเท่าตัวบุญมา เอาให้เดินให้ได้เท่านี้ห้าสิบเนี่ยก็ยากแล้วนะครับนะหกสิบเจ็ดสิบแปดโอ้โหยิ่งเลขแปดเนี่ยผมเคยรู้จักเอ่อคนหนึ่งอาหรับอายุแปดสิบผมก็ถามว่าทุกวันนี้มีเพิ่มโอ้อย่าไปถามทุกวันนี้ต้องไปคบรุ่นหลานแล้วต้องไปคบคนอายุหกสิบอ่าคนอายุหกสิบกับแปดสิบนี่เขาห่างยี่สิบปีใช่ไหมนับเป็นหลานได้ใช่ไหมอ่า แชร์เอ่อบาบ้าเขาเรียกบาบ้าอาหรับนะบาบ้าบอกโอ้ยไม่คบเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เหลือรอดหมดแล้วนะครับเพื่อนฉันในสมัยสงครามอ่าวเขาบอกสงครามอ่าวเลย ยังไม่เกิดเลยสงครามอ่าวนะแต่ว่า ทุกวันนี้ไปคบรุ่นหลานละนะก็คือคนอายุหกสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นอนาคตถ้าเราให้บางนาอายุยืนอาจจะเป็นเป็นเพื่อนกับน้องก็ได้นะชื่ออะไรนะชด อ่ะอัฟฟานก็ได้อัฟฟานจะเป็นเพื่อนบางนัดก็ได้ถ้าบางนัดเราให้บางนัดถึงแปดสิบแล้วอัฟฟานอายุหกสิบอัฟฟานอายุเท่าไหร่ตอนนี้ สิบสามบางนัดสามสิบห่างกันสิบแปดปีเห็นไหม อัฟฟานอายุหกสิบบางนัดอายุแปดสิบถ้าเราให้อายุถึงนะอ่าตอนนั้นเราอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้น บอกให้อายุยืนนะครับอัลเลาะห์ตะอาลารู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของชาวยะฮูดีเนี่ยในสมัยของนบีเนี่ยเป็นอย่างไรนะอัลเลาะห์พูดเนี่ย ที่อัลเลาะห์พูดเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยอัลเลาะห์ต้องการจะตีแผ่ว่าในหัวใจของเขาคิดอะไรนะครับนี่แสดงให้เห็นถึง องค์ความรู้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทะลุยาวไปถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคน นะเราเนี่ยเจอหน้ากันต่อหน้าเราไม่รู้นะครับคิดอะไรหัวใจนะครับอ่าบางคนอาจจะเกลียดเราชอบเราแต่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเอาส่วนนี้มา ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในความคิดของชาวยะฮูดีแล้วก็เอามาเล่าให้มูฮัมหมัดฟังบอกเออ พวกเนี้ยเขาคิดในใจว่าเขาเนี่ยฉันเนี่ยเข้าสวรรค์ชัวร์ไอ้พวกอื่นตกนรกชัวร์ หรือเรื่องราวก่อนหน้านี้หรือยังไม่เจอผมจำไม่ได้แล้วยะฮูดีบอกว่าฉันเข้านรกแป๊บเดียว หรือเข้านรกแค่สี่สิบวันนะเห็นไหมเข้าแป๊บเดียวสี่สิบวันหรอสี่สิบวันสมัยนี้เป็นไงทำงานยังไม่พ้นเดือนรับเงินเดือนแล้วสี่สิบวันแป๊บเดียวใช่ไหมนะยะฮูดีสมัยนั้นเขาก็เชื่อแบบนั้นโอ้ยเข้านรกไปไปร้อนๆโอ๊ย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 เจ็บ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 สี่สิบวันได้เข้าสวรรค์แล้วนะอันนี้คือความเชื่อของเขา แต่พอมาถึงตรงนี้อัลเลาะห์ตะอาลาเอามาตีแผ่เลยบอกว่าทั้งๆที่พวกเขามั่นใจว่าตายแล้วได้เข้าสวรรค์แต่ก็ยังเป็นคนที่รักการมีชีวิตอยู่มากที่สุด มากกว่า คนที่ไม่ใช่มุสลิมไม่เป็นผู้ศรัทธาซะอีกอ่า เรียกว่าดูอาฮาดุกุมเราอยู่อัมรุอัลฟาซานะบางคนนี่อยากอยากจะมีกันถึงพันปีเลย ว่ามาฮุวบิมุซะฮซิฮิฮิมินัลอาซาบิอัยยุอัมมารอัลเลาะห์ตะอาลาตอบเลยว่าการมีชีวิตยืนยาวของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาออกห่างจากการลงโทษต่ออัลเลาะห์เลยหมายความว่าหนีไม่พ้น นะ ยังไงก็ตามพวกเขาหนีไม่พ้นนะครับบุคคลที่ปรากฏในสมัยที่กุรอานถูกพระราชทานลงมา ปรากฏอยู่ในสมัยนบีมูซาซึ่งเป็นผู้ฝ่าฝืนทุกวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ไปอยู่กับไป ถูกอัลเลาะห์ตะอาลาคิดบัญชีหมดแล้วนะต่อให้เก่งแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นการที่เขาอายุยืนก็หนีไม่พ้นอยู่ดี วัลลอฮุบะซีรุมบิมายะมะลูนนะดังและอัลเลาะห์ตะอาลานั้นน่ะทรงรู้ซึ้งนะอ่าบะซีรุนเนี่ยนะแปลว่าสอดส่อง นะครับ อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยจะลงท้ายแหละอายะนะถ้าอัลเลาะห์อาลีมนเนี่ยคืออยู่ในความรู้ของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับบะซีรุนเนี่ยจะ แคบลงมาหน่อยว่าสอดส่องนะ สอดส่องนะครับบิมายะมะลูนในสิ่งที่พวกเขาได้ประพฤติปฏิบัตินะครับ นะ ก็จบและสามอายะห์กุมูฟานะผมสรุปให้ฟังง่ายๆคือในอายะห์ตรงนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลา ต้องการจะบอกเราว่า นะ คนยะฮูดีเชื่อว่าสวรรค์เป็นของเขาและพวกเราเนี่ย เชื่อแบบไหน ถ้าหากว่าเรา เชื่อว่าสวรรค์ ถูกสร้างเอาไว้ให้กับพวกเรา นะโดยที่คนอื่นที่ไม่ใช่ชนเผ่าเราไม่ใช่ Shabaab Paklad สมมตินะสวรรค์สร้างให้ Shabaab Paklad ที่ไม่ใช่ Shabaab Paklad ลงนรกหมดนะครับแบบนี้เราคิดแบบยะฮูดีเขาเรียกแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งนะตัวเองถูกทั้งหมดคนที่ไม่ใช่เราผิดทั้งหมดนะครับเรียกชาติชาตินิยมสุดโต่งนะ จนถึงขั้นว่าลามไปถึงว่าสิ่งที่ พวกพ้องเราปฏิบัติเป็นสิ่งที่ถูกต้องต่อให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดก็ตามนะ พี่น้องเราไปฆ่าคนตายเราบอกว่าเออไม่ได้นะพี่น้องฉันนะฉันไม่ยอมให้ติดคุกเนี่ยสมมติสมมตินะพี่น้องฉันไปทำผิดนั่นทำผิดนี่นะครับ อันนี้คือแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งนะซึ่งศาสนาไม่ไม่สนับสนุนเรื่องพวกนี้ศาสนาเนี่ยพี่น้องครับ ศาสนาเนี่ยความที่เราจะต้อง ไปโดนคิดบัญชีทีหลังกับล้อนะนะสิ่งใดก็ตามที่มัน ขัดต่อหลักความยุติธรรมเราถูกสอบสวนหมดอ่ะไงผมยกตัวอย่างให้ฟังนี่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 จูบเลยนะครับนี่พี่น้องปาเลสไตน์เนี่ย ถามว่าเขาตายไปเนี่ยเดี๋ยวอัลลอฮ์จัดการนะครับนะ อุลามะบอกว่าการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมายังพี่น้องชาวฟาลิสไตน์นะฟาลิสตีนอย่างแน่นอนนะแต่มาเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะนี่คือหนึ่งในแผนของอัลลอฮ์นะ วะมะกะรูวะมะกะรัลลอฮ์นะฟัลลอฮุคอยรุลมากิรีนนะครับพวกเขาวางแผนกันอัลลอฮ์ก็มีแผนของอัลลอฮ์นะและอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นคนที่วางแผนได้แยบยลมากที่สุดนะครับ หน้าที่ของมุสลิมคือเราต้องขอดุอาตอนนี้เราทำได้ขอดุอานะ เพราะว่าพื้นที่มันไกลเหลือเกินนะครับ ขอดุอานะ อย่านิ่งเฉยนะครับเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าในซูเราะห์มุฮัมมัดอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาน่ะ ถ้านะวะลาชาอัลลอฮุลันตัศรมินฮุมวะลากินลิยบลูวะบะดะกุมลิบะด ต่อให้ อัลลอฮ์ตะอาลาหากอัลลอฮ์ประสงค์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ในทีเดียวเลยนะครับช่วยเหลือได้นะอยู่ดีฟึบมาชนะเลยมีทำอัลลอฮ์ทำได้นะวะลากินลิยบลูวะบะดะกุมลิบะดแต่พระเจ้าต้องการทดสอบว่ามุสลิมที่บอกว่าเป็นพี่น้องกันนะที่บอกว่าเหมือนเสมือนเรื่องร่างเดียวกันน่ะ อ่าทำตาม ข้อเขาเรียกว่าทำตาม บทบัญญัติตัวนี้หรือเปล่านะอย่างแย่ที่สุดก็คือขอดุอาให้นะครับขอพรไปนะอย่างดีที่สุดอันนั้นต้องเป็นระดับผู้นำประเทศนะครับอันนั้นก็เขาก็ เขาเรียกว่าช่วยเหลือตามความสามารถนะตามอำนาจที่ตัวเองมีองค์กรศาสนาเขาก็จะออกเป็นอะไรครับแถลงการใช่ไหมสำนักจุฬาเขา สำนักจุฬามีอำนาจแค่ไหนอ่ะสำนักจุฬามีอำนาจสั่งจรวดยิงไป ไม่มีใช่ไหมครับ เขาทำได้แค่นั้นองค์กรอัซฮัดอัซฮัดก็ประกาศบอกว่าเอ้ย มึงทำไมไปทำร้ายประชาชนนะเหมือนกันซาอุดีประกาศนะทั่วโลกนะองค์กรศาสนาเขามีอำนาจแค่นั้นเขาก็ทำได้แค่เท่าที่นี้ได้นะครับนะอันนี้คือพี่น้องปาเลสไตน์ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง จากอายะตรงทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับมีบุคคลอยู่สามกลุ่มนะเราเป็นกลุ่มไหนหนึ่งเราบอกว่าสวรรค์เฉพาะเรานะ และคนอื่นตกนรกหมดนะอันนี้เป็นความคิดของยะฮูดี อันที่สองเราบอกว่าสวรรค์ของเราอยู่ในดุนยานี่แหละสวรรค์ของเราคือสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรานะเราจะต้องเสพสุขอ่าจะต้องไปให้สุดนะพูดแบบวัยรุ่น ไปให้สุดเสพให้สุขนะครับแล้วหยุดที่อะไรก็ว่าไปหยุดที่โรงพยาบาลอยู่ที่อะไรก็ว่าไปนะครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่นี่อันนี้ ถ้าเราคิดแบบนี้นะและเราคิดว่าสวรรค์ของเราคือโลกนี้นะครับตายไปไม่มีอะไรแล้วเป็นผงธุลีหรือไปเกิดใหม่หรือตามความเชื่อของศาสนาอื่นๆนั้นแบบนี้เราไม่ใช่มุสลิม นะอันนี้ความเชื่อคนปฏิเสธศรัทธา แต่ถ้าหากเราเชื่อว่าสวรรค์เราอยู่โลกหน้าใช่ไหมโลกนี้เนี่ยเราเกิดมาด้วยความไม่เท่าเทียมเพราะพระเจ้าทดสอบบางคนเกิดมารวยเกิดมาจนเกิดมาหล่อ บางคนเกิดมาเป็นไงครับเอ่อพ่อแม่มีพันล้านนะครับนะแปรงฟันบนเตียงนอนใช่ไหมกินอาหารเช้าบนเตียงนอนใช่ไหมใส่เสื้อผ้า บาลองเซียก้า กระเป๋าหลุยส์วิตตองอะไรแพงๆเนี่ยผมจำไม่ได้ละเสื้อเสื้อเอ่ออะไรนะ ลืมหมดแล้วนะเออแบรนด์แบรนด์หรูแบรนด์หรู แอล วี เอ็ม เอช นะมีหุ้นอยู่ แอล วี เอ็ม เอช ถ้าเราคิดว่าคนพวกนี้นะครับนะเกิดมาแล้วดีกว่าเรานะแปลว่าเราอีมานอ่อนแอนะครับเราอยู่บนดุนยานี่คือทดสอบอย่างเดียวเกิดมาไม่เท่ากันนะนี่เป็นเรื่องปกตินะ เกิดมาเลือกเกิดไม่ได้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าสวรรค์เราอยู่ที่โลกหน้าสวรรค์เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะนบีบอกไว้ชัดเจนบอกว่าดุนยาซิจนุนมุมินนะครับคำสอนง่ายสุดๆเลยใช้ง่ายสุดโลกดุนยาเปรียบเสมือนคุกสำหรับพวกเราเพราะเราทำอะไรก็มีห้ามไปหมดนะแต่เป้าหมายเราคืออะไรครับโลกหน้าสวรรค์เราอยู่ที่โลกหน้านี่ความเชื่อของอิสลามนะครับแล้วก็ หวังว่านะ การเรียนการสอนนะครับจะช่วยทำให้หัวใจเราที่บางทีมัน มันเอ่อมันวิ่งเข้าหาโลกดุนยามากจนเกินไปนะครับกลับมานะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็ไหลไปอีกเพราะว่าทุกวันนี้เราเราใช้ชีวิตคนรอบข้างเรามันดึงหมดมันก็ไหลไปอีกแล้วก็ดึงกลับมานะครับฝึกฝนตัวเองอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนอินชาอัลลอฮ์วันหนึ่งเราตายไปแล้วก็เราไปเจอกันในสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็สำหรับวันนี้เป็นอายะสั้นๆนะครับแล้วก็ผมไม่อยากจะยืดยาวนะครับให้การสอนเน้นมากจนเกินไปและอินชาอัลลอฮ์ ครั้งต่อไปพบกับ ครูมูนะครับอาจารย์มูฮัมหมัดปิชาศิลป์นะครับในการในการสอนวิชาตัฟซีรในอายะต่อไปก็คืออายะที่เก้าสิบเจ็ดนะครับของซูเราะห์บากอเราะห์นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาติมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์